ในปีนี้ คุณณวัฒน์ อิสรไกรศีล ผู้อำนวยการกองประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 เปิดรอบคัดเลือกมิสแกรนด์หมอลำ ไรซ์ซิ่งสตาร์ ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งสำคัญที่จะพลิกชีวิตผู้เข้าประกวดให้กลายเป็นนางเอกหมอลำคนใหม่ของวงระเบียบวาทะศิลป์ ซึ่งมีตารางงานโชว์ตลอดทั้งปี ได้ทำสัญญา 1 ปีในการเป็นนางเอกของคณะหมอลำ ซึ่งได้รับเกียรติหรือการต้อนรับจากคุณพ่อเอ๊ะ ภักดี พลล้ำ หัวหน้าผู้นำทีม ระเบียบวาทะศิลป์ พร้อมด้วยต้าวหยอง ยุคลเดช ปัดฉิม พระเอกหนุ่มน้อย ยิ้มชวนมอง และท็อปธนาชัย ดาวร้ายเสียงสะกิดใจ ต่อโชคสิริชัย พระเอกหนุ่มน้อยในดวงใจ แม็กนัทธลิน พิธีกรปากหวาน ฮอตตี้ทวิงศักดิ์ พระเอกนิสัยดี แต้วสุกัญญา นางเอกสาวเสียงแจ๋ว แบมกฤษณี นางเอกสายเสียงแจ่ม และครูธีรวัฒน์เจียงคำ ครูฝึกสอนหมอลำระเบียบวาทะศิลป์ในการต้อนรับและคัดเลือก ซึ่งผู้ผ่านเข้ารอบ 3 คนสุดท้าย ได้แก่ มิสแกรนด์กรุงเทพมหานคร อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ปราจีนบุรี นาราแนนเหมือนฝันกุลเกต มิสแกรนด์ศีรษะเกษ แป้ง กิติยาพรลานนท์ ขอแสดงความยินดีด้วยครับขอบคุณสำหรับการติดตามชม ขอบคุณระเบียบวาทะศิลป์ ขอบคุณต้าว บอส ณวัฒน์ อิสรไกรศีล เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณมากครับ